การให้อภัยไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่จำเป็นต้องให้ใครกลับมาในชีวิตคุณเสมอไป เพราะการให้อภัยคือการปลดปล่อยหัวใจตัวเองจากความเจ็บปวดและความโกรธ คือการเยียวยาไม่ใช่การย้อนกลับไปเจ็บซ้ำอีก นี่คือ 7 ข้อคิดสำคัญที่อยากให้คุณจำไว้ 1. การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เขาทำ 2. การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง ไม่ใช่การให้โอกาสคนอื่นเสมอไป 3. การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณยอมรับพฤติกรรมแย่ๆ 4. คุณให้อภัยได้ แต่คุณก็มีสิทธิ์วางขอบเขต 5. หลังการให้อภัย อย่าลืมดูแลใจตัวเองให้ดีที่สุด 6. จงเรียนรู้จากความเจ็บปวดแล้วเติบโตจากมัน 7. ให้อภัยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปเหมือนเดิม เพราะการให้อภัยที่แท้จริง คือการเลือกตัวเองและก้าวต่อไปอย่างสงบ โดยไม่ต้องมีใครเป็นเหมือนเดิมอีกเลย